เพราะความลับที่ซ่อนอยู่ใต้เส้นผมทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องสั่นสะเทือน ทำไมแม่สามีถึงกล้าโกนหัวลูกสะใภ้กลางบ้านต่อหน้าชาวบ้าน และความจริงที่ถูกเปิดเผยกลับทำให้ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ลมเย็นพัดผ่านลานบ้าน กลิ่นหญ้าแห้งคลุ้งไปทั่วอากาศ เสียงไก่ขันแว่วจากคอกข้างบ้าน แสงแดดเช้าสาดลอดผ่านช่องไม้ไผ่ ฝุ่นลอยฟุ้งเมื่อฝ่าเท้าก้าวบนพื้นดินแห้ง นกกระจิบบินโฉบผ่านราวตากผ้า ดาวนั่งก้มหน้าอยู่ข้างโอ่งน้ำ มือของเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เสียงฝีเท้าหนักดังจากด้านหลัง เป็นเสียงของแม่สามี ใบหน้าของนางเคร่งขรึม แววตาเย็นเยียบเหมือนน้ำในบ่อ ในมือของนางถือมีดโกนแวววับ แสงสะท้อนบาดตา กลิ่นเหล็กปนกับกลิ่นสบู่สมุนไพรลอยมาแตะจมูก นั่งนิ่งๆ เสียงสั่งดังและหนักแน่น ดาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอเบิกกว้าง ปลายคางสั่นเล็กน้อย เธอพยายามหันไปมองรอบ หาหะ ต้นมะม่วงสูงใหญ่ยืนเงียบอยู่ริมรั้ว เสียงลมเสียดใบดังสู้ซ่าเหมือนกระซิบคำเตือน มีดโกนสัมผัสผิวหนังตรงไรผม ความเย็นแล่นผ่านจนขนลุกซู่ เสียงเส้นผมขาดดังกรอบแกรบใกล้หู ลมหายใจของดาวติดขัด เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายไหลย้อนกลับ แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นร้อนแผดเผา เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มมามุงดู เสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อย หาหะ กลิ่นข้าวสุกจากครัวเพื่อนบ้านตีกับกลิ่นฝุ่นดิน ทำให้บรรยากาศอึดอัดจนหายใจไม่ทั่วท้อง แม่สามีไม่พูดคำใด เพียงขยับมืออย่างมั่นคง เส้นผมยาวดำขลับร่วงลงทีละปอย ตกกระทบพื้นอย่างไร้เสียง ความรู้สึกอับอายแผ่ซ่านทั่วร่างดาว เหมือนมีร้อยสายตาจับจ้อง หัวใจของเธอเต้นช้าลง แต่ความกลัวกลับหนาแน่นขึ้นทุกลมหายใจ และทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังแทรกขึ้นจากกลุ่มชาวบ้าน ทุกคนหันไปมอง ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความโกรธ แววตาลุกโชนเหมือนไฟที่พร้อมจะเผาผลาญ แม่สามีชะงักมือเพียงเสี้ยววินาที แต่ยังคงขยับมีดโกนต่อ เสียงขูดดังชัดเจน เส้นผมปอยสุดท้ายหลุดออกจากศีรษะดาว ความเย็นจากลมเช้าสัมผัสกับหนังศีรษะที่เพิ่งถูกเปิดเผย ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว น้ำตาไหลลงข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว ไหลผ่านมุมปากที่สั่นระริก ชาวบ้านเริ่มส่งเสียงดังขึ้น ชายชราในชุดผ้าขาวม้าก้าวออกมาข้างหน้า มือชี้ตรงไปที่แม่สามี เสียงเขาสั่นแต่เปี่ยมด้วยความเด็ดขาด นี่เจ้าทำอะไรลงไปรู้หรือไม่ว่ามันเป็นความอัปยศ เด็กๆที่ยืนอยู่ข้างหลังเริ่มถามกันเบา หาหะ ว่าทำไมต้องโกนหัวลูกสะใภ้ แต่ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงนกกังเขนที่ร้องก้องอยู่บนกิ่งไม้สูง ดาวนั่งนิ่งราวกับร่างไร้วิญญาณ เสียงในหัวของเธอว่างเปล่า มีเพียงภาพความทรงจำผุดขึ้นมาทีละช็อต วันที่เธอแต่งงาน วันที่เธอถูกต้อนรับด้วยรอยยิ้มจอมปลอม และวันที่รอยยิ้มนั้นหายไปกลายเป็นสายตาเย็นชา แม่สามีวางมีดโกนลงบนขันน้ำ เสียงกระทบโลหะดังกังวาน น้ำในขันสะท้อนภาพใบหน้าของดาว ไร้เส้นผมและเต็มไปด้วยน้ำตา กลิ่นคาวเหล็กผสมกับกลิ่นน้ำสบู่ยังลอยวนอยู่ในอากาศ ราวกับจะฝังลึกเข้าไปในความทรงจำ ไม่มีใครขยับ แม้แต่สายลมก็เหมือนหยุดฟัง ทันใดนั้นหญิงชราผู้หนึ่งในหมู่บ้านก็เดินแหวกฝูงคนออกมา มือกำผ้าขาวแน่น นางย่อตัวลงตรงหน้าดาว เอื้อมมือเช็ดน้ำตาให้เบา หาหะ แล้วหันไปจ้องแม่สามีด้วยแววตาแข็งกร้าว เจ้ารู้หรือไม่ว่าความจริงมันกำลังจะถูกเปิดเผย น้ำเสียงของนางแฝงไปด้วยความโกรธและความเศร้า ชาวบ้านเงียบลงทันที เหมือนทุกคนกำลังรอฟังคำพูดถัดไป ดาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงแดดบาดเข้าตาแต่เธอไม่หลบ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และในวินาทีนั้นเสียงกระซิบจากฝูงชนก็เริ่มดังขึ้น ประโยคหนึ่งลอยมาเข้าหูเธอชัดเจน ประโยคที่ทำให้ทั้งร่างเธอแข็งค้าง และทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน สั่นสะเทือนเหมือนพื้นดินกำลังไหว นี่ไม่ใช่การลงโทษของแม่สามี เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกน แต่มันคือการปิดปากเพื่อซ่อนความผิดของครอบครัวนี้ ชาวบ้านบางคนหันมามองกัน ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและความสงสัย เสียงลมพัดแรงขึ้นจนฝุ่นฟุ้งกระจาย ใบไม้แห้งปลิวว่อนราวกับสะท้อนความวุ่นวายในใจผู้คน แม่สามีขยับถอยหลังเพียงเล็กน้อย สีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นเคร่งเครียด นางกวาดตามองไปรอบ หาหะ เหมือนกำลังคำนวณว่าจะพูดหรือเงียบ หญิงชราที่อยู่ข้างดาวลุกขึ้นยืน เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังก้อง ทุกคนยังจำเรื่องคืนนั้นได้หรือไม่ คำถามนี้ทำให้บรรยากาศแน่นขนัดด้วยความเงียบ ดาวเงยหน้ามองหญิงชรา ในใจเริ่มเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอเองก็สงสัยว่าคืนนั้นคือคืนอะไร แต่ก่อนที่เธอจะถามเสียงจากฝูงชนก็ดังแทรกขึ้น คืนนั้นที่ลูกชายของนางกลับมาพร้อมเสื้อผ้าเปื้อนเลือด ประโยคนี้ทำให้ฝูงชนฮือขึ้นทันที เสียงซุบซิบดังราวกับคลื่นซัด บางคนเอามือปิดปาก บางคนก้าวถอยหลังราวกับไม่อยากเข้าใกล้ ดาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลง ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือนเพราะน้ำตาที่เอ่อคลอ ความเย็นจากศีรษะที่ถูกโกนเริ่มจางหาย แทนที่ด้วยความร้อนวูบวาบของความโกรธและความสับสน แม่สามียกมือขึ้นสูง เหมือนต้องการให้ทุกคนเงียบ แต่เสียงของชาวบ้านกลับดังขึ้นเรื่อย หาหะ ชายวัยกลางคนตะโกน เจ้าคิดว่าการโกนหัวจะทำให้เราลืมความจริงหรือ หญิงชราก้าวเข้าไปใกล้แม่สามี ดวงตาสองคู่ประสานกัน ในอากาศมีเพียงความเงียบและความตึงเครียด นางพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ เจ้าทำไปเพราะกลัวว่าลูกสะใภ้จะเล่าเรื่องที่เห็นคืนนั้นใช่หรือไม่ ทุกสายตาหันมาที่ดาว เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักให้อยู่กลางเวทีที่ไม่มีที่หลบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ความทรงจำเลือนรางบางอย่างเริ่มค่อยๆผุดขึ้น เสียงฝีเท้าหนักในความมืด กลิ่นคาวเลือดที่โชยมา และเงาร่างใหญ่ที่ลากบางสิ่งผ่านลานบ้านในยามค่ำ ดาวสูดลมหายใจลึก มือกำชายเสื้อแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เธอรู้ว่าหากพูดออกมาทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชาวบ้านยืนล้อมรอบ ไม่มีใครขยับแม้แต่ก้าวเดียว แม้แต่เสียงไก่ขันก็เงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวใจของใครบางคนที่เต้นดังจนแทบจะกลืนเสียงลม ดาวมองไปรอบ หาหะ เห็นแววตาที่คาดคั้นและรอคำตอบ เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ถาโถมมาจากทุกทิศ และในวินาทีนั้นเองปากของเธอค่อยๆขยับ เสียงที่หลุดออกมานั้นสั่นไหว แต่ชัดเจนพอที่จะให้ทุกคนได้ยิน คืนนั้นข้าตื่นเพราะได้ยินเสียงดังมาจากลานบ้าน สายตาของชาวบ้านทุกคู่จ้องมาที่เธอ แม้แต่แม่สามีก็ชะงักมือที่กำชายผ้าซิ่นอยู่ ดาวกลืนน้ำลาย ความทรงจำไหลย้อนเข้ามาเหมือนน้ำทะลัก ข้าเห็นเขาลูกชายของนาง เขาลากถุงผ้าสีดำใบใหญ่ มีเลือดหยดลงบนดินตลอดทาง เสียงหายใจของฝูงชนเริ่มดังขึ้น บางคนก้าวเข้ามาใกล้ บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ เด็กเล็กถูกผู้ใหญ่ดึงให้ถอยไปด้านหลัง ราวกับจะปกป้องจากสิ่งที่กำลังจะได้ยินต่อไป ข้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น ดาวพูดต่อ เสียงเธอเริ่มมั่นคงขึ้นทีละน้อย แต่เขาไม่ตอบ เพียงมองข้าด้วยสายตาแข็งกร้าว แล้วบอกให้ข้ากลับเข้าห้อง เธอสูดลมหายใจลึก ความรู้สึกหนาวเย็นจากศีรษะที่ไร้ผมตอกย้ำความจริง ก่อนที่ข้าจะหันหลัง ข้าเห็นมุมหนึ่งของถุงนั้น มันมีผมยาวดำของใครบางคนโผล่ออกมา เสียงอื้ออึงดังขึ้นทันที ชาวบ้านเริ่มหันไปมองกันอย่างหวาดผวา หญิงชราผู้ใช้ไม้เท้ากระแทกพื้นหนึ่งครั้ง เสียงนั้นดังก้องเหมือนคำตัดสินโทษ แม่สามีสีหน้าเคร่งเครียดกว่าเดิม แต่ดวงตาของนางเริ่มหลบเลี่ยง นางเอื้อมมือไปแตะขันน้ำ น้ำในขันสั่นไหวราวกับสะท้อนความกระวนกระวาย และรุ่งเช้า ดาวพูดช้าลง เสียงสั่นอีกครั้ง เจ้าของร้านค้าในตลาดบอกว่า มีคนพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดซุกไว้หลังลานเก็บฟืน แต่ไม่เคยมีใครออกมารับว่ามันเป็นของใคร ชาวบ้านบางคนเริ่มชี้หน้าลูกชายแม่สามีที่ยืนอยู่ท้ายกลุ่ม ชายหนุ่มคนนั้นก้มหน้า ไหล่เกร็งเหมือนถูกตรึงด้วยน้ำหนักของความลับที่อัดแน่น นี่คือเหตุผลที่เจ้าโกนหัวข้าใช่หรือไม่ น้ำเสียงของดาวเต็มไปด้วยการกล่าวหา เพื่อทำให้ข้าดูอับอาย เพื่อให้ข้ากลัวจนไม่กล้าพูดออกมา แม่สามีไม่ตอบ นางเพียงกำชายผ้าซิ่นแน่นขึ้น เส้นเลือดที่หลังมือปูดนูน ริมฝีปากเม้มจนซีด เสียงฝูงชนเริ่มดังขึ้นราวกับพายุจะถล่ม ความโกรธความตกใจและความกลัวปะปนกัน หญิงชรากวาดตามองรอบวงแล้วพูดเสียงดัง ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยในวันนี้ ลมแรงพัดผ่าน กลิ่นดินและฝุ่นตลับอวน ดาวนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรู้ว่าหลังจากนี้ไม่มีทางย้อนกลับได้อีกแล้ว และเมื่อเธอกำลังจะเอ่ยประโยคถัดไป เสียงตะโกนจากชายคนหนึ่งในฝูงชนก็ดังก้อง ข้ารู้ว่าถุงผ้าสีดำนั้นมีอะไรอยู่ข้างใน ทุกสายตาหันไปจับจ้องที่ชายคนนั้น เขาเป็นชายร่างสูงใหญ่ใบหน้ามีรอยแผลเป็นพาดข้างแก้ม มือกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด แววตาเต็มไปด้วยความเดือดดาลและความเจ็บปวด เสียงลมหายใจของฝูงชนดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนทุกคนหยุดขยับเพื่อรอฟัง แม้แต่เสียงนกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ก็เงียบงัน ชายแผลเป็นก้าวออกจากวง ฝุ่นดินฟุ้งขึ้นตามแรงฝีเท้า เขาหยุดยืนตรงกลางระหว่างดาวกับแม่สามี แล้วชี้นิ้วไปที่ลูกชายแม่สามี มันคือร่างของน้องสาวข้า เสียงร้องตกใจดังขึ้นรอบลาน ผู้หญิงบางคนถึงกับร้องไห้ เด็กเล็กถูกรีบพาออกไปจากที่นั้น บรรยากาศเหมือนพายุที่กำลังหมุนก่อตัว ดาวรู้สึกหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจเธอติดขัด ความทรงจำของคืนนั้นชัดเจนขึ้นอย่างเจ็บปวด เธอจำได้ว่าถุงผ้านั้นหนักและเปื้อนเลือดมากเพียงใด แม่สามีถอยหลังหนึ่งก้าว ริมฝีปากสั่น แต่ยังไม่พูดอะไร สายตาของนางกวาดไปมาระหว่างฝูงชน เหมือนกำลังมองหาทางหนี ชายแผลเป็นกัดฟันแน่น น้องสาวข้าหายไปหลายวัน ข้าตามหาทั่วหมู่บ้าน แล้วคืนนั้นข้าเห็นลูกชายเจ้าลากอะไรบางอย่างผ่านทางลัด แต่ข้าไม่ทันได้ตาม รุ่งเช้าถุงนั้นก็หายไป เสียงคร่ำครวญของหญิงชราที่เป็นมารดาของน้องสาวดังขึ้นจากด้านหลัง เธอทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมอก น้ำตาไหลนองแก้ม เสียงสะอื้นของเธอกลายเป็นแรงสะเทือนในใจของทุกคน ชาวบ้านเริ่มส่งเสียงด่า บางคนขว้างก้อนดินลงพื้น เสียงโวยวายดังขึ้นจนไก่ในคอกแตกตื่น ฝุ่นคลุ้งไปทั่วลาน ดาวนั่งนิ่ง แม้หัวใจจะเต้นแรงและมือสั่น แต่ในใจเธอกลับรู้สึกว่าความกลัวค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยความโกรธและความต้องการความยุติธรรม หญิงชราผู้ใช้ไม้เท้าก้าวออกมาข้างหน้าอีกครั้ง นางหันไปมองแม่สามี แล้วพูดด้วยเสียงที่แม้จะแผ่วแต่กลับดังชัดในความเงียบ เจ้าจะบอกความจริงเอง หรือให้หมู่บ้านนี้ค้นหามันด้วยมือของเรา แม่สามีหลุบตาลง นิ่งอยู่นาน เพียงเสียงลมพัดและใบไม้เสียดสีกันดังแผ่ว แต่ทุกคนจับตาดูราวกับเวลาหยุดเดิน ในที่สุดนางก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นไหวแต่พยายามแข็งกร้าว ข้าไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ฝูงชนฮือขึ้นอีกครั้ง แต่ดาวกลับรู้ว่าประโยคถัดไปของนาง อาจเป็นสิ่งที่จะทำให้ความลับทั้งหมดถูกกระชากออกมาสู่แสงสว่าง และก่อนที่แม่สามีจะเอ่ยต่อ เสียงฝีเท้าหนักก็ดังมาจากถนนดินนอกลานบ้าน เป็นฝีเท้าของชายหลายคนที่กำลังเดินเข้ามา พร้อมเสียงเหล็กกระทบกันดังแกร่งกรัง ฝุ่นดินลอยคลุ้งขึ้นตามแรงฝีเท้า แสงแดดยามสายส่องกระทบเงาของชายหลายคน ร่างสูงใหญ่ในชุดผ้าฝ้ายสีหม่น บนเอวมีดาบยาวแกว่งไปมาตามจังหวะเดิน ชาวบ้านเงียบลงทันที เสียงโวยวายเมื่อครู่หายไปเหมือนถูกดูดกลืน มีเพียงเสียงรองเท้าหนังต่อกระทบพื้นดินดังเป็นจังหวะ คนที่เดินนำคือหัวหน้ากำนันของหมู่บ้าน ใบหน้าเข้มขึง แววตาคมเหมือนจะกรีดผิวหนังได้ มือหนึ่งถือกระบองไม้เนื้อแข็ง อีกมือชูแผ่นไม้ประกาศ มีคนแจ้งความเรื่องการหายตัวของหญิงสาวในตลาด เสียงของกำนันดังชัด และมีพยานหลายคนชี้มาที่บ้านนี้ แม่สามีชะงัก สีหน้าซีดราวกับเลือดไหลออกจากร่าง สายตาของนางเหลือบไปทางลูกชายที่ยืนอยู่ท้ายฝูงชน เขายังหลบตาไม่กล้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว กำนันกวาดตามองผู้คนรอบลาน จากนั้นหยุดสายตาที่ดาว เจ้าคือคนที่เห็นเหตุการณ์คืนนั้นใช่หรือไม่ ดาวเม้มปากแน่น เธอรู้ดีว่าหากตอบ เรื่องนี้จะไม่สามารถปิดบังได้อีก แต่ภาพใบหน้าของหญิงสาวผู้หายไป และเสียงร้องไห้ของมารดาเธอ ทำให้ความลังเลในใจค่อยๆสลาย ข้าเห็นเสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น ข้าเห็นเขาลากถุงผ้าสีดำ เลือดหยดเต็มทางเดิน และในถุงนั้นมีผมยาวดำของหญิงสาวโผล่ออกมา เสียงฮือฮากระจายทันที บางคนตะโกนด่า บางคนเอามือกุมหัวด้วยความตกใจ กำนันยกมือขึ้นสั่งให้ทุกคนเงียบ ชายแผลเป็นที่ยืนอยู่ข้างๆดาว ก้าวออกมาหนึ่งก้าว นั่นคือน้องสาวข้า ข้ารู้กลิ่นน้ำหอมที่เธอใช้ ข้ารู้จากหัวใจ น้ำเสียงของเขาสั่นด้วยความโกรธปนเศร้า กำนันหันมามองแม่สามีอีกครั้ง เจ้าจะพูดอะไรหรือไม่ แม่สามีเม้มปาก มือกำชายผ้าซิ่นแน่นจนข้อนิ้วซีด เธอก้าวถอยหลัง แต่ชายในชุดผ้าฝ้ายสองคนก็ก้าวมาขวางไว้ เงียบงันปกคลุมทั่วลาน แม้แต่เสียงลมพัดก็เหมือนจะหยุด แม่สามีเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอเบ้า แต่ในน้ำเสียงยังแฝงความพยายามปกป้องลูกชาย ข้าทำไปเพราะกลัวกลัวว่าพวกเจ้าจะฆ่าเขา นางหันไปมองลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักปนสิ้นหวัง คืนนั้นเขากลับมาพร้อมเลือดเต็มตัว เขาบอกว่ามีคนจะทำร้ายน้องสาวของชายแผลเป็น เขาพยายามช่วยแต่ เสียงสะอื้นของนางขาดหายกลางคัน ฝูงชนเริ่มซุบซิบกันอีกครั้ง กำนันก้าวเข้ามาใกล้ แต่สิ่งที่เราพบในแม่น้ำเมื่อเช้า บอกเล่าเรื่องราวอีกแบบ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดหายใจไปชั่วขณะ สายตาหลายคู่เบิกกว้าง กำนันหันไปพยักหน้าให้ชายอีกสองคน พวกเขาเดินไปที่เกวียนเล็กซึ่งจอดอยู่ริมทาง แล้วดึงผ้าขาวที่คลุมออก ใต้ผ้าคือร่างของหญิงสาวผมยาวดำ ผิวซีดขาวไร้ชีวิต แผลลึกที่ขมับด้านซ้ายยังคงมีเลือดแห้งกรัง กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นโคลนจากแม่น้ำโชยออกมาจนหลายคนต้องเอามือปิดจมูก เสียงร้องไห้ของมารดาหญิงสาวดังสะเทือนลาน เธอโผล่เข้าไปกอดร่างไร้ลมหายใจนั้น สะอื้นจนร่างสั่น ฝูงชนบางคนถึงกับหลั่งน้ำตา กำนันหันกลับไปหาแม่สามี นี่คือความจริงที่เจ้าพยายามปิดใช่หรือไม่ แม่สามีตัวสั่น ดวงตาสั่นไหวเหมือนเปลวไฟในลมแรง นางอ้าปากเหมือนจะพูด แต่เสียงฝีเท้าเร่งรีบก็ดังมาจากด้านหลังฝูงชน เสียงนั้นดังชัดขึ้นเรื่อย หาหะ ก่อนที่ร่างของลูกชายแม่สามีจะผลักผู้คนออกมา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและความตื่นตระหนก เขาหอบหายใจแรง ดวงตากวาดมองรอบลานเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม เหงื่อผสมฝุ่นเกาะเต็มใบหน้า ริมฝีปากเม้มแน่นราวกับกำลังกลั้นบางสิ่งไม่ให้หลุดออกมา ฝูงชนเบียดกันถอยหลังเล็กน้อย เว้นช่องว่างให้ชายหนุ่มเดินเข้ามา เสียงฝีเท้าของเขากระแทกกับพื้นดินดังหนัก จนฝุ่นลอยขึ้นมาเป็นกลุ่มเล็ก หาหะ เขาหยุดยืนข้างแม่ มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด ดวงตาแดงก่ำ เขามองร่างของหญิงสาวผมยาวดำที่นอนอยู่บนเกวียน แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ข้า เสียงของเขาแหบพร่า แต่ยังดังพอให้ทุกคนได้ยิน ข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าเธอ เสียงฮือฮาดังขึ้นราวกับคลื่นซัด บางคนร้องด่า บางคนขว้างก้อนดินลงพื้น น้ำเสียงของฝูงชนผสมกันจนเป็นความโกลาหล กำนันยกมือสั่งให้เงียบ เล่าให้ทุกคนฟังว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มหลุบตาลง เขาสูดลมหายใจลึก แล้วเริ่มเล่าเสียงสั่น ข้าเจอเธอบนทางลัดข้างทุ่งนา เธอดูตกใจและพยายามจะหนีจากบางสิ่ง ข้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอไม่ตอบเพียงร้องไห้และพยายามผลักข้าออก เขากัดฟัน เสียงของเขาเริ่มสั่นแรงขึ้น ข้าพยายามจับแขนเธอไว้ เพื่อไม่ให้เธอวิ่งเข้าไปในป่ามืด แต่เธอปัดข้าออก แล้วล้มลงศีรษะกระแทกหินใหญ่ น้ำเสียงเงียบกริบทั่วลาน แม้แต่เสียงลมก็เหมือนเบาลง เขามองไปที่ร่างไร้วิญญาณบนเกวียน น้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ข้าตกใจ ข้าไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ข้ากลัวว่าทุกคนจะคิดว่าข้าฆ่าเธอ ข้าจึงเอาร่างเธอใส่ถุงผ้า ตั้งใจจะเอาไปซ่อนจนกว่าจะคิดออก ชาวบ้านเริ่มซุบซิบอีกครั้ง บางคนส่ายหน้า บางคนมองด้วยแววตาไม่เชื่อ กลิ่นดินผสมกลิ่นโคลนจากแม่น้ำยังลอยอวน ทำให้บรรยากาศยิ่งหนักอึ้ง แม่สามีก้าวมาข้างหน้า เธอวางมือบนไหล่ลูกชาย น้ำตาไหลเงียบ หาหะ ข้าพยายามปกป้องเขา เพราะข้ารู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ กำนันก้าวเข้าไปยืนตรงหน้า ดวงตาแข็งกร้าว ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ เธอก็ตายเพราะการกระทำของเจ้า และการปิดบังของแม่เจ้า ทำให้ความจริงถูกซ่อน ทำให้ครอบครัวของเธอเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เสียงสะอื้นของมารดาหญิงสาวยังดังอยู่ข้างเกวียน เธอเงยหน้ามองชายหนุ่ม น้ำตาเปียกเต็มแก้ม ทำไมเจ้าถึงไม่พาเธอมาหาข้าทันที ทำไมต้องซ่อนเธอเหมือนเป็นสิ่งน่าอาย ชายหนุ่มก้มหน้าจนคางแทบแตะอก ร่างสั่นไหวเหมือนจะล้ม ฝูงชนยืนล้อมรอบ ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความโกรธความผิดหวังและความเศร้า กำนันหันไปสั่งชายในชุดผ้าฝ้าย พาตัวเขาไปที่ศาลากลางหมู่บ้าน และดูแลร่างของนางให้สมเกียรติ เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังขึ้น มือของชายหนุ่มถูกล่าม แม่สามีเอื้อมไปแตะมือเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะถูกพาเดินฝ่าฝูงชนออกไป ดาวนั่งนิ่ง หัวใจเธอเต้นช้าลง แต่ความหนักอึ้งในอกยังไม่จาง เธอมองร่างหญิงสาวบนเกวียน รู้ว่าภาพนี้จะติดอยู่ในความทรงจำไปชั่วชีวิต และขณะที่ฝูงชนค่อยๆสลายตัว เสียงกระซิบบางเสียงยังคงลอยในอากาศ เสียงที่พูดถึงความลับอีกชั้น ที่อาจยังไม่ถูกเปิดเผยในวันนี้ ท้องฟ้ายามบ่ายเริ่มถูกปกคลุมด้วยเมฆสีหม่น ลมเย็นพัดเอากลิ่นฝนลอยมาตามทาง เสียงฝีเท้าของผู้คุมกับชายหนุ่มค่อยๆเลือนหายไปจากลานบ้าน เหลือเพียงเงียบงันที่ปกคลุมหมู่บ้านเหมือนผ้าห่มหนัก ร่างของหญิงสาวถูกชาวบ้านช่วยกันยกลงจากเกวียน ปูด้วยผ้าขาวสะอาด ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเคารพและโศกเศร้า น้ำตาของมารดาเธอยังคงไหลไม่หยุด แต่ในแววตาก็มีแสงแห่งการปลดปล่อยจากความไม่รู้ ดาวยืนมองภาพนั้น เธอรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพียงผู้เห็นเหตุการณ์อีกต่อไป แต่เป็นคนที่ช่วยให้ความจริงออกมาสู่แสง แม้จะต้องแลกกับความอับอายความกลัวและหัวใจที่บอบช้ำ แม่สามียืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง สีหน้าซีดเซียว เธอไม่ได้มองใคร เพียงก้มหน้าเหมือนคนที่หมดแรงจะต่อสู้ เงาของกิ่งไม้สั่นไหวปกคลุมร่างเธอ ราวกับธรรมชาติเองก็กำลังพิพากษา กำนันประกาศเสียงหนักแน่น ตั้งแต่วันนี้หมู่บ้านนี้จะไม่ปิดบังความผิดเพื่อใครอีก และเราจะดูแลกันด้วยความจริง ชาวบ้านบางคนพยักหน้า บางคนเพียงมองพื้นอย่างเงียบงัน แต่ในบรรยากาศนั้นมีความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ แม้จะปนด้วยรอยแผลเก่า เมื่อร่างหญิงสาวถูกพาออกไปเพื่อเตรียมพิธีฝัง ฝนหยดแรกก็ตกลงมากระทบพื้นดิน กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นน้ำตา เหมือนธรรมชาติกำลังชำระล้างสิ่งที่หมักหมมมานาน ดาวเงยหน้ามองฟ้า ปล่อยให้หยาดฝนตกกระทบผิว หัวใจเธอรู้ดีว่าทุกอย่างไม่อาจย้อนกลับ แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง เสียงฝนค่อยๆกลบทุกเสียงในหมู่บ้าน เหลือเพียงความเงียบสงบที่ห่อหุ้มทั้งคนเป็นและคนจากไป และเรื่องราวครั้งนี้ก็กลายเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืมของทั้งหมู่บ้าน